เดี๋ยวเปลี่ยนชุดหน่อยอ่ะ
อ้าวมีคนเข้ามาแล้วนะ อ่ะคนจีนด้วยป่ะเนี่ยคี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 เนี่ย
เปลี่ยนชุดเอาแบบชุดน่ารักน่ารักไปหน่อยนะ ใส่ชุดหมอมาเยอะแล้ว ใส่หูกระต่ายมั่ง
หูแมวหูแมวเขอชิ่ง
เผื่อคนจะได้เห็นแสงสีเสื้อ เมื่อกี้ไอ้โดนตัวนั้นนะยิงแต่ตูดผมอ่ะสงสัยเห็นตูดใหญ่มั้ง ใหญ่แล้วออซาน่า นะสาวรัสเซียมันก็ต้องนะใหญ่ๆอยู่แล้ว เหมือนอีวานเอลอะไรนะอีวานอีฟอีวานอีฟ
เอลฟี่ ก็ต้องสูงสูงอยู่นะสาวรัสเซีย สูงขายาว
มอร็อกโกก็น่ารักนะสาวพวกโมร็อกโกอ่ะ
ผมบลอนด์ ตาสีฟ้า ก็แน่นอนโมร็อกโก
ไอ้รู้สึกว่าไอ้นั่นก็โมร็อกโกใช่ไหมไอ้ โมร็อกเบียนะไอ้นางเอกทรานส์ฟอร์เมอร์
โอ้ไม่รู้สิ ไม่รู้ประเทศเหมือนกัน
ทรานส์ฟอร์เมอร์ผมชอบแค่ดูหนึ่งกับสองแค่นั้นแหละ
เมื่อก่อนนะเคย จะดูนางเอกอะรู้เลยแหละ
อืมชอบมัน
ทามฟอร์เมอร์ชอบดูฉากตอนพระเอกวิ่งแค่นั้นแหละ
ใช่
จนพระเอกบอกว่ากูไม่วิ่งอีกแล้ว
ออฟออฟเขาชอบดูฉากที่ว่า นางเอกนั่งอยู่บน chopper อะนั่นแหละแค่นั้นแหละ
อ๋อ ชอบดูแบบอะไรที่มันสั่น
พอดูปุ๊บก็คุ้มแล้วตั๋วที่เข้าซื้อเข้าไปดู
I've got it.
น่ารักดี
หนังดีมากครับผม
ๆเอาเอาคึกอะไรเนี่ย อุ้ยใส่หูแมวมาด้วยอืมงวดนี้
We need to know how many people work down here.
อ่ะออฟเว้ยเรื่อย
I don't know.
อ่ะ
เสร็จ
I was showed only blueprints for the mission.
อืมมันเอา ไปละ
อะไรอ่ะ
เรื่อยเรื่อย
เรื่อยเรื่อย
ผมเอานี่มาผมสตาร์ทปืนกลหนักอะ
เอา พี่จีนกลัวไปแล้วนะ
ผมไม่ได้เล่น Slasher
Follow the tracks. There is a parallel tunnel. I see it.
ไม่เอ๊ะเมื่อวานก็ไม่ได้ slasher ไม่ใช่เหรอ จะถือเลื่อยฟันซอมบี้กันสลิงเกอร์ ทุกวันนี้ยังใช้ไม่เป็นเรื่อยๆอ่ะ ทำไมใช้ยังไงไม่ให้ซอมบี้มันโดนตบมันตบสวนมาวะ
มันต้อง Slasher เดี๋ยว Slasher มันจะผลัก Slasher มี skill ผลักอยู่ มันชอบกินผัก
อืมเป็นมังสวิรัติ
Transporting chemicals.
หาไปเนี่ย <laughs> ไอเลยเนี่ย
ถึงกับสำลักเลย
The main bunker door should be back here.
เอาแล้วกูเล่นโดนเอาไม่ใช่กูไม่ได้โดนแล้วแล้วกูวางทำไมเนี่ยโอ้ ไม่เข้าใจตัวเอง
Designed to be opened from the inside. I need to override. Uh, give me a few minutes.
Cover Doctor Petrova at all costs. We need someone on every entrance.
มันวางเรื่อยแล้วอ่ะ
วางตรงคอทาน่าสักอันดีกว่า
เนี่ย
ไม่ใช่คอทาน่าดิ
เอา ปืนเนี่ยผมมาเบมีร้อยห้าสิบนัด เบลองเก็บดูดิขึ้นปะ มันขึ้นขึ้นร้อยห้าสิบปะ ปกติมันจะมีร้อยนัดใช่ปะ
ร้อยร้อย
อ่ะ
อืมร้อยร้อย ไม่ขึ้นร้อยห้า อ่ะโดนยิงแล้ว
<laughs> เบ้
ยังดีนะ กระสุนเบาลง
ลูกซองอืมลูกซองมันกระจาย
เอตอนที่เก็บเกาะได้ซอมบี้มันตีไม่ค่อยไม่ค่อยมาตีนะไอ้เหี้ยพอเกาะหมดปุ๊บแม่งมาตีทันที
เหี้ยเนี่ยมีปั๊มอัพ
ซอมบี้รู้จังหวะไง
ไม่มีป้อมปืนกลเลยวะงวดนี้
โอ้
อะไรนะเอ๊ะ อ๋อนี่ไงป้อมปืนกลอยู่นี่ไง โธ่ ถมถุยถมถุย ไงล่ะถมถุยโดนปืนกล
ได้ยินเสียงเหมือนสมสมตูมนะตอนเนี้ย
เรียบร้อยไปละ
โอเค
หนึ่งนาทีทนไว้
ไม่รู้มันแห่ๆตรงไหนนะตอนเนี้ย
ซ้ายเยอะซ้ายเยอะ ขึ้นไปข้างบนละซ้าย ยิงผ่านซี่บันไดได้ไหมวะเนี่ย ยี่สิบวิ เติมกระสุนก่อนแล้วกัน เฮ้ยลูกเกอร์
เอาไอ้นั่นมันเก็บ
เอา
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เม้นท์ซะแล้วไอ้เวร
ใจเย็นใจเย็นไอ้สัตว์เกาะกูหมดโอ้โห
อุ้ยโทษโทษโทษ
ผมติดหลังตาด้วย
ล้างเลยล้างเลยล้างเลยคุ้มกันให้ ไม่ขึ้นปืนกลแล้วลั่นปืนมันตรงออฟพอดีเลยแต่แก ถอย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  ไปเลยคุมหลังให้
พยาบาลอยู่นี่เบ แหมพอเอาปืนนี้มา
สเวตาน่าเข้ามาแล้วนะ
<coughs> เอาปืนนี้มา เอ็ม โฟร์ ไม่ออกเลย
Get the door shut. We don't need more Zeke inside.
ลีลาอีกไอ้สัตว์
This will do some real damage.
ใจเย็นลี่ก็ยังไม่ได้ขึ้น <laughs> ลงมาเก็บเฮฟวี่
Auto turret.
ไป
This will be useful at the base. We'll finish this and you won't need a base.
อุ้ย
อืม
เสียงอะไรวะ
อะไรวะอะไรนะฟิววะ
เออ
Bring the plant back online and
หูกูไม่ได้ฝาดคนเดียวใช่ไหม
good luck.
เหมือนมีใครยิงกระสุนเฉี่ยวหู
อืมเฉียวหูซ้ายด้วยนะ
Doctor Petrova.
อุ้ย กระโดดลงมาทับซอมบี้
A cholinesterase inhibitor. Nine times more effective than
สามหัวขอสามหัวเดา
Son of a bitch.
ได้เกาะแล้วก็ต้องรีบวิ่งไปนะฮะ
มีมีปืนกลอยู่ตรงนู้น
ผมมีเกาะอยู่ผมมีเกาะ
แฮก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 
แน่กระสุนอีกแล้ว
อยู่ผมมีเกาะอยู่
Nobody expected
แฮกเลยแฮกโอ้โหโอ้โหโอ้โหยิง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 ใครวิ่งฝ่ากระสุนปืนวะนั่น
Everybody knew. Nobody wanted to hear it from some crackpot. Fuck you, man.
Screamer อยู่ไหนโอ้ยมันก็ตบกูได้เนาะอุ้ยอุ้ยเข้ามาตอนไหนวะ
อ้าว
Uh, it's not so.
น่าจะโดดลงมาจากข้างบน
And let's go. Be more careful for God's sake.
ขอบคุณครับ
ตอนตอนนี้เมนจะหมดจ้า
เนี่ยในห้องนี้น่าจะมีอยู่
You need to get on it.
Mine in the ground.
ได้ได้เจอพยาบาลแล้ว
บีซิงชาร์จ
เบนนี่เม้นอยู่ข้างบน
มีตรงไหน
เอาอยู่ข้างบนนะโอเค
มึงมายืนทำเหี้ยอะไรอยู่ตรงนั้นคนเดียวเนี่ย
จะให้เรียกหรือยัง
เรียกมาเลยปล่อยแม่งไอ้
เรียก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ย
เลยเรียกเลย
เดี๋ยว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 ขอระเบิดไอ้นี่ก่อนรีได้บีซิงชาร์จมาเอ้ามีคน ระเบิดไปแล้ววะ
We need the lift to keep moving.
เดี๋ยวค่อยไประเบิดตรงทางอันนั้นก็ได้
เอาแล้วยังเอานะ
เอาเลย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 
เอาเลย
ไปละ
เฮ้ยระเบิดข้างหลัง
โอ้ย ไฟไฟกูไปไม่ได้มีไฟ
โอ้ยเบ้เบ้เบ้ อือหือ
ผมด้วยเนี่ยซอมบี้ล้อมรอบตัวเลย
จุดล้างตายอยู่ด้วย
แป๊บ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 
โอ้โห
โอเค
โอ้ยไปยืนทำเหี้ยอะไรอยู่ตรง
สามวิ
พยาบาลตรงศพผมมีอยู่เบ้ใช้ไปเลย
ได้
ไม่ทันละ
ของเบ้
ได้ได้
ต้องวิ่งแล้วมั้งนะ เอาไปเอากันเลย โอ้
มันรอให้เราวิ่งไปตรงนู้นแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย เบเบวิ่งนำไปเอาไปดีละ
Rotten.
อย่าขวางอย่าขวางนี่
โอ้ยโอ้ยกูโดนยิงเลยวะ
ขาแดงมันอยู่ตรงนั้น
อุ้ย อะไรมึงวะ กูโดนยิง กูโดนยิงขอบคุณครับ
ผมขึ้นไปไม่ได้แล้วขึ้นไปตายแน่นอน
เบเบระวังหลังโอเค วิ่งไปเลยเบเอาวางเคมอกันแล้ว
ออฟมาฮิวก่อน
โอ้ย
กี้เหมือน
เหี้ย
โอ้ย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  โอ้ยแล้วกูจะขึ้นไปแฮกยังไงวะเนี่ยอ๋อโอเค
ไปแล้วไม่ต้องรอแน่นอน
แสดงว่าทางนี้แม่งไม่ควรเดินว่ะ สองรอบแล้วเนี่ยกับไอ้ป้อมปืนตรงนี้เนี่ย
Far side of the room.
โอ้โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้สองทางเลย อย่างเงี้ยยิงไม่โดน อ่าขอรีใช้บิ๊กซิงชาร์จตรงนี้นะกันที
อ่าได้ได้
ไม่งั้นมันก็ไม่มีที่ใช้แล้ว ระวัง ใครมันไปยืนตรง เออเบพยาบาลด่วนเลย
กล่องข้างๆแป๊บเลย โอเค
Kill that screamer!
เอารีบหยิบเลยไม่หาย
ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว ไปเลยเดี๋ยวดูหลังให้เบดูหน้าไป
ข้างหลัง ไปไป
ดีใช้ลูกซองมันคุ้มกันหลังง่ายกว่า
เม้นตรงเนี้ยข้าง
อุ้ยหืมกูโดนระเบิดตัวเองเฉย
More coming. Get to the next room
อืมไป โดนไฟไปนะถ้าเกิดมึงออกมาประตูมา เอ้า เพื่อนทำไมกูไว้ไววะเพื่อนกูเนี่ย
เขาวิ่งผ่ามาเลยเขาวิ่งเขาไม่ได้ดูหลังดูหน้าเลยนะ ข้างหน้าเลย
กูบอกเลย ดีนะได้พยาบาลมาสองอันดูดิเออ ไม่งั้นก็ไม่ได้ใช้วิซิ่งชาร์จแล้วอะ อ้าวไม่มีรังกระสุนตรงนี้แสดงว่า มีข้างนอกสองรังว่ะ ดีละ
ๆอ่าดีเลย
อืมดีละ
At least we know it works. A little bit of karma.
ทำไมโหดร้ายอย่างเงี้ยเขาอุตส่าห์ชูมือยอมแพ้แล้วออฟ <laughs> ชูมือสองข้างออฟเลื่อย ขาขาดเลย
กระสุนหมดอะเดี๋ยว
ไอ้คือเมนอ่าปุ้งปุ้ง
At the center of the room is a console. Activate it to start the process.
สรุปเราจะเรียกมันปุ้งปุ้งใช่ไหม
Have a look at this.
ไส้กรอกมีไหมเอ่ย นี่เลยเดี๋ยวมันจะปีนมาสองข้างทางใช่ไหมได้ อืมกูจะวางเคมอใส่มึงเนี่ยอะ อ่ะขึ้นมา อืม โอ้ยโอ้ยโอ้โหหลังเข้าหลังอย่างเยอะอย่าหลังอย่างเยอะ
แล้วไอ้นี่อยู่ไหนแล้วเนี่ยกล่องกระสุน
ตกกลางเปล่า กูเพิ่ง เดี๋ยวมึงกดเริ่มเลยเลย กูว่าทำไมไว กูยังไม่ได้เติมกระสุนเลยแซด โอ้ยรีบไปไหน เอ้ย Screamer อยู่ข้างบนเนี่ยปืนรี่ยิงไม่ได้อะ โอเคอะได้อยู่มี heavy สรุปลังกระสุนอยู่ใส่ไปเลย เคสอง
ที่เดิม
อ๋ออยู่นี่ โอเค โอ้ยมึงจะมาตกอะไรตรงนี้ เอาวะ perk ทำงาน เสร็จ
perk ที่ไหนผมยิง stim ให้
อ๋อเหรอขอบคุณครับไม่รู้ ปกติฟิกเซอร์ฟิกเซอร์ไงยิงซอมบี้สิบห้าตัวแล้วมันอันนี้
แต่มันต้องสิบห้าตัวแบบรวดเร็วด้วยไงไม่งั้นหลุด combo
บี บี บี
อยู่ฝั่ง มีอยู่ฝั่งโน้น
อยู่ข้างหน้าเห็นแล้วเห็นแล้วนะเดี๋ยวผมเอง
ระเบิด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 ขอเม้นหน่อยเด้อโอเคกำลังกด A
I turned on the valve! Mine in the ground.
โอเคครบได้
ย่า
เอาแล้วครับ
เนิร์ฟแก๊ส
ด่านที่
That's a bursting charge.
ที่ที่
To expel the nerve agent into Moscow.
ที่เร้าใจและสนุกที่สุด
Thanks to you,
ไม่
อืม
in six months it'll be safe to take our city.
สนุกคนเดียวเด้อ